สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone นะครับก็อยู่ในเกม Ragnarok X Next Generation นะครับวันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องเบ็ดตกปลาแล้วกันนะครับผมว่า มันมีกี่ชนิดอะไรบ้างนะครับแล้ว มันไปหาได้จากที่ไหนนะครับเดี๋ยวก่อนจะเริ่มคลิปในวันนี้ก็ฝากกด like ผมกดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อไปของช่องด้วยแล้วกันนะครับผมว่าในเรื่องเบ็ดตกปลานะครับผมก็ มันจะมีเบ็ดตกปลาแบบธรรมดานะครับกับเบ็ดตกปลาออโต้นะครับปกติแล้วครับเราตกปลานะฮะเราก็ต้องกดคำว่าตกปลานะครับ แล้วก็ต้องมากดคำว่าโยนเบ็ดนะฮะก็คือทำเองกดเองทุกอย่างนะครับผม พอโยนเบ็ดเข้าไปปุ๊บนะครับก็ต้องมารอดึงคันเบ็ดนะครับโดยการกดตุ่มนะครับเรียบร้อยนะฮะได้ปลามาหนึ่งตัวเนาะซึ่งวิธีนี้เราต้องมาเฝ้าตลอดเวลานะครับมันทำให้เราเสียเวลานะ แล้วก็เมื่อยมือด้วยครับ แต่ว่าสำหรับใครครับผู้เล่นใหม่นะครับที่ไม่รู้วิธีนี้นะครับก็เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับ ก็คือการที่เราจะเปลี่ยนจากเบ็ด แมนนวลนะครับ เปลี่ยนเป็นเบ็ดแบบอัตโนมัตินะครับผมซึ่งทุกๆคนครับกดไปที่รูปคันเบ็ดได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าเบ็ดออโต้มันเป็นยังไงนะฮะ นี่ครับมันจะมีเบ็ดอยู่2อย่างนะเบ็ดแบบธรรมดาเบ็ดไม้นะครับแล้วก็นี่ครับเบ็ดอัตโนมัตินะครับผมซึ่ง เมื่อเรากดอัตโนมัตินะครับเดี๋ยวดูนะฮะ นี่ครับมันจะหมุนเองนะครับหมุนเองตกเองนะครับ เราแค่กดเลือกเหยื่อเองง่ายๆนะครับ นี่ครับทุกๆการตก1ครั้งครับมันจะหายไป 2% นะครับแล้วก็ stamina ลดไป10นะครับ ในการตกปลานะฮะ ก็เท่ากับว่าเบ็ด 100% นะครับที่เราได้มานะครับจะตกปลาได้50ครั้งนะครับ เราก็มีโอกาสสุ่มปลาได้50ตัวนะครับผม หลังจากที่มันหมดแล้วครับจากเป็น 0% ก็จะใช้ไม่ได้นะครับต้องไปหามาใหม่นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนครับไปดูวิธีหาเบ็ดตกปลาแล้วกันนะครับผม โดยเราเดินกลับขึ้นไปนะครับไปหา NPC นะครับ นี่ครับที่เป็นแมวนะฮะ
Being one with nature is the very essence of fishing.
นี่ครับคุยเลย ครับซาเวียนะ ครับผม คุณซาเวียนะครับเขาก็จะเป็น
Meow.
NPC นะครับที่ขายของนะครับแล้วก็ทำ quest นะครับสำหรับการตกปลานะครับผม เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ตารางอันดับ เคียวตะคุหน่อยแล้วกันนะครับผมก็จะเป็น quest ประจำวันนะครับของการตกปลานะครับนี่ครับ วิธีได้เบ็ดตกปลาอัตโนมัตินะครับผมก็คือเราจะต้องติด1ลำดับ 11-50 นะครับในแต่ละวันนะครับคุณถึงจะได้เบ็ดตกปลาอัตโนมัติมา1ใช้1อันนะครับผมซึ่งโคตรยากเลยครับขอบอก ในการตกปลาแข่งกับคนอื่นนะฮะให้ได้ความยาวมากที่สุดนะครับผม เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันทำยังไงนะครับผม ส่วนวิธีถัด ไปนะครับผมก็คือการซื้อ
One with nature is the very essence of fishing.
ที่ร้านค้านะครับ โดยการใช้เหรียญปลาซื้อนะครับเสีย
Meow.
20 เหรียญนะครับผมแล้วก็ซื้อเบ็ดอัตโนมัติมา 1 อันนะครับผม ประมาณนี้นะวิธีที่2นะครับผมต่อมาครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดู quest ประจำวันก่อนแล้วกันว่ามันได้เหรียญมายังไงนะครับนี่ครับอันนี้ก็จะเป็น quest ประจำวันที่ผมเคยอัดคลิปไว้นะครับนี่ครับมันให้เราไปตกปลานะครับผม โดยมันจะให้เหยื่อสีรุ้งมานะครับให้เราตกปลาแข่งกับคนอื่นนะครับโดยการหาขนาดความยาวของปลาให้ได้ยาวที่สุดนะครับผมแล้วก็มาแข่งกันนะครับ ติดอันดับ1ใน50ก็จะมีของรางวัลให้ครับสำหรับเบ็ดตกปลาอัตโนมัตินะครับแค่คุณติดอันดับที่ 11ถึง50นะครับคุณก็จะได้เป็นของรางวัลแต่ละวันแล้วนะครับแต่ผมลองแล้วครับโคตรยากเลยครับ ขนาดตกมาประมาณ200กว่าเซนยังไม่ติดอันดับ1ใน50เลยครับซึ่งก็ต้องใช้ดวงด้วยนะครับผมอันนี้ผมเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับผม ไม่เป็นไรครับหลังจากที่เราไม่ติดอันดับนะครับผมเราก็ ครั้งสุดท้ายนะครับให้เรา craft ไปเลยนะครับ กด craft ไป แล้วเราครับก็ ทำการไปส่ง quest กับ NPC ซาเวียนะครับผม นี่ครับไปเดี๋ยวเราไปส่ง quest กันนะฮะ พอเราส่ง quest เสร็จแล้วนะครับเราจะได้ของรางวัลมานะครับ เดี๋ยวดูนะครับจะได้อะไรนะฮะ นี่ครับเรากดส่ง quest นะ นี่ครับมันจะได้เหรียญปลามา10เหรียญซึ่งเราทำ quest 2วันครับเราจะได้เบ็ดอัตโนมัติ1อันนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราทำการซื้อให้ดูนะครับประมาณนี้แล้วก็กดซื้อได้เลยครับ ต่อมาครับผมวิธีที่3นะครับเราจะทำการเข้าไปดูในที่ตลาดกลางนะครับผม แล้วก็เลือกมาตรงคำว่า item นะครับ เดี๋ยวเราครับจะมาดูกันครับนี่ครับไปที่เหรียญและอีเวนต์นะฮะนี่ครับให้เราซื้อเหรียญเคียวทาคุมานะครับ ก็คือเราสามารถซื้อมา1เหรียญนะครับราคาประมาณตีไป500แล้วกันนะครับเราต้องใช้ประมาณ20เหรียญเท่ากับว่าเราต้องเสียเพชรชมพูนะครับประมาณ 10,000 เพชรชมพูนะครับเพื่อซื้อเบ็ดตกปลา1อันนะครับโดยการเอาเหรียญเนี่ย20เหรียญนะครับไปแลกเป็นเบ็ดตกปลา1อันนะครับเราจะต้องเสียเพชรชมพู 10,000 เพชรนะครับผมซึ่ง ผมคิดว่ามันค่อนข้างแพงนะครับแล้วก็สิ้นเปลืองนะครับผมโอเคเรามาดูวิธีที่4กันดีกว่านะครับวิธีสายฟรีนะครับผมไปที่ Kingdom Pass นะครับนี่ครับให้เรา ทำ Kingdom Pass ได้นี่ครับเลเวล12นะครับผมเราก็จะได้เบ็ดตกปลามาใช้1อันนะครับผม ต่อมานะครับเราเลื่อนมาอีกหน่อยนึง ผมจำได้ว่ามันมี2อันนะครับนี่เลย เดี๋ยวก่อนนะนี่ นี่ครับเลเวล70นะครับโอ้โหไกลเลยฮะ เราก็จะได้เบ็ดตกปลามาใช้อีก1อันนะครับผมนี่ครับประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการหาเบ็ดตกปลาอัตโนมัตินะครับช่วยในการตกปลาได้อย่างสบายนะครับโอเคครับก่อนจะจากกันนี้ก็ฝากกด like กด share และกด Subscribe กับช่อง Plern Zone เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็อย่าลืมกระดิ่งนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆคลิปหน้าผม See you again นะผมสวัสดีครับ